อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ว่าสิพามากินขนมจีนน้ำยาปลาเป็นปลากระพงค่ะพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อเมืองค่ะ อืมจัดมาล้นถาดแล้วเด้อค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นขอโรยพริกป่นก่อนนะคะเนาะ เพิ่มความแซ่บค่ะ เป็นข้นๆเลยค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้ปลาอย่างอื่นก็ได้ปลากระพงมานี่ล่ะค่ะปลาก็เลยลองปกติเฮ็ดปลากระป๋องเนาะค่ะแต่ว่ามื้อนี้คิดอยากกินปลาสดค่ะพี่น้องค่ะ มามาแซ่บๆนำกันค่ะ มามาค่ะ บรรยากาศฝนตกเด้อค่ะพี่น้องค่ะอ่าสังกะสีสิเสียงดังนิดนึงอาจสิได้ยินเสียงปุกเปกปุกเปกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ โอ้ยผักหลากหลายล้นถาดมากคือเก่าค่ะ พี่น้องค่ะ มีผักเสริมมีหน่อไม้ อ่ามีผักลาวๆนะคะพี่น้องมีผักอีตูมีผักติ้วค่ะ แล้วก็มีนี่ค่ะ ได้ผักอ่าเขมรที่ตอนนั้นมี พี เอฟ ซี เพิ่นมาคอมเมนต์ให้เราผักหนุ่มค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อผักหนุ่มเพิ่นว่า มามาค่ะพี่น้องค่ะฮ้อนๆอยู่เลยเด้อค่ะนี่ ใส่เลือดต่อนใหญ่ๆค่ะ อืม อืม มะเขือสารพัดมะเขือค่ะ อืมผักเสริมค่ะพี่น้อง อืม <coughs> ทางอื่นฝนตกบ่เนาะพี่น้องค่ะ สมุทรปราการตกเบิดมื้อเลยค่ะ อืม ตีนไก่เนี่ยอวบๆแกะเองนะคะ สะระแหน่ค่ะ หอมแขกค่ะ ขึ้นจมูกปื้ดเลยพี่น้องค่ะหอมแขก น้ำตาแตก ดอกข่าค่ะเผ็ดร้อนดีขนาดพี่น้องค่ะ ขนมจีนครึ่งกิโลนะคะพี่น้อง มื้อนี้คิดอยากแฮงพี่น้อง <laughs> ไปนอนแม่ห้องนู้นหรอปะ ห่มผ้าแบบมันหนาว อืมไม่พี่น้อง เส้นค่ะ อืม ไม่ได้หรอก จีนอวบๆแล้วค่ะ ผักติ๋วค่ะ เก็บไว้จนฉ่ำหมดแล้วค่ะพี่น้อง งามๆเลยค่ะ อืม อืม โอ้ยไปรอแม่ตรงนู้นไป อืม <coughs> ผักอีตูแบบบ้านๆใช่มาวนมาเวียนให้เงียบเตะขากล่องค่ะพี่น้องค่ะ <coughs> นี่ค่ะเป็นดอกอะนะคะ อืม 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 มื้ออื่นก็เปิดเทอมแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกแนวนี้รถสิติดแฮงนะคะ อือฮึ อืม นี่ค่ะ กินคือข้าวปุ้นบุญบ้านนี่เนาะค่ะ อืม นัวๆ ให้มาละหนูเป็นสายบ่ล่ะ <laughs> ถ้ามันลูกน้อยๆกินง่ายพี่น้องค่ะ บ่หยำยากเนาะค่ะเนาะถ้าลูกแก่มันหยำยาก เพื่อจะได้เกิน <laughs> อืม นี่ค่ะผักพม่าผักหนุ่มที่เพิ่นแนะนำมาพี่ เอฟ ซี นะแต่เพิ่นบอกว่าให้เอาใบออกพี่น้องค่ะ ลองเหมือนกินคือเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ มันบอกว่าใบมันขมว่าซั่นกินก้านมันว่าซั่นพี่น้องค่ะ เป็นจั่งใด แต่หนูว่ามันก็หอมอยู่ค่ะ อืม ขิวที่ใบอีหลีค่ะ ก้านรสชาติโอเคแล้วค่ะ อืม อืม <coughs> เผ็ดร้อนมาก <laughs> เบื่อเปิดเลยจังหน่อยพี่น้องค่ะ <laughs> ใส่มือเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ มะเขือเริ่มแก่ค่ะ อืม อืม อืมอิ่มพี่น้องค่ะ แซ่บสมกับคิดอยากเนาะค่ะเนาะ น้ำยาป่าปลากระพง <laughs> ไปลองเฮ็ดกินเบิ่งนะคะพี่น้องค่ะนี่เทื่อแรกคือกันค่ะปกติก็สิเอาปลานิลปลาดุกหยังซี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ว่าขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะค่ะเนาะขอกราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะช่วงนี้ฝนตกให้ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขทุกคนทุกคนรักษาสุขภาพเด้อค่ะพี่น้องค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ